สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tree of Savior Neverland นะครับผม วันนี้นะฮะก็มีการอัปเดตในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก่อนที่จะปลดล็อกเวลหกสิบสอง วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับผม มีอะไรบ้างก็อย่าลืมติดตาม ก่อนเข้าเนื้อหาก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กด subscribe ช่อง orazuwrok ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับก็ผมมาพูดถึงเนื้อหาในอัปเดตในวันนี้นะฮะในวันนี้ครับมีอัปเดตหลักๆนะครับสามอันนะครับ อย่างแรกนะครับนั่นคือหนึ่งเทศกาลเก็บเกี่ยวนะครับในการเก็บเกี่ยวก็จะมีนี่ครับขอบคุณก็จะเป็นแพ็คตอบแทนนะเมื่อเราสะสมหกร้อยคะแนนนะเราจะได้ของตอบแทนประมาณนี้ฮะนะได้อัมพันธ์สีนะฮะตามที่เราเติมเก็บไว้เลยนะครับผมแล้วก็ถุงโชคถุงโชคก็จะเป็นแฟร์ใหม่ฮะเห็นไหมแฟร์ใหม่นี่ต่อมาจะเป็นเช็คอินรายวันนะฮะเช็คอินรายวันอันนี้ผมผมส่วนตัวผมเป็นคนเติมน้อยนะผมแนะนำมาว่าถ้าเติมก็เติมอันนี้ครับผมเช็คอินรายวันเพราะว่าเราเติมหนึ่งร้อยมั้งนะแพ็คนี้หนึ่งร้อยเราจะได้อัมพันสีนะทั้งหมด หนึ่งพัน เลยนะครับผม หนึ่งพัน อัมพันสีเท่ากับตีราคาเป็นเงินบาทก็ประมาณห้าร้อยห้าสิบเลยนะแต่จริงๆนะประมาณนั้นเลยครับผมก็แนะนำให้เติมนะครับผมการันตีนะสำหรับคนที่งบน้อยนะผมเป็นร้านโปรโมชั่นฮะร้านโปรโมชั่นก็คือร้านขอบคุณนะผมที่มันคือกิจกรรมที่สองที่ผมจะบอกครับก็คือเหมือนว่าเราเติมปุ๊บสะสมไปเรื่อยๆใช่ไหมมันมันจะมีมันจะมีระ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 ดับชั้นนะผมระดับ silver ระดับ gold ระดับเพชรรุ้งระดับ black gold นะฮะก็จะได้ของที่แตกต่างกันไปแล้วค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอย่างครั้งแรกก็จะเป็นอุปกรณ์เลเวลห้าสิบหรือไม่ก็คนเขาไม่เอาอุปกรณ์เขาจะเอานี่ครับม้วนม้วนอัปเกรดเนี่ยฮะหนึ่งร้อยระดับโกก็จะได้ภาษาต้นไม้เลเวลหกสิบเป็นนะครับผมมีโอกาสสุ่มไหมนะอันนี้อันนี้แบบเลือกอ่าแบบเลือกก็มีโอกาสสุ่มที่จะได้ห้าต้นไม้เลยนะฮะสองอันเลยนะดูดิได้ออกซิเจนได้ที่อัปเกรดด้วยเพชรลุงนะฮะหลักๆก็จะเป็นพวก rune นะฮะ rune แดงเซตนี่ทั้งหมดสองชิ้นเลยนะครับผมแล้วก็ black gold black gold ก็จะได้อันนี้ผลมายาสีทองนะฮะหนึ่งตัวแล้วก็แมวนะฮะแมวแดงสองตัวนะครับผมถ้าใครมีงบก็เติมได้เลยครับผมผมต่อมาแล้วเป็นฤดูเก็บเกี่ยวนะฮะกิจกรรมนี้ก็คือการที่เราเอาของที่เราเก็บเกี่ยวอยู่นะฮะหรือว่าเราต้องการใช้จริงๆอ่ะเราสามารถเอามาเพิ่มจำนวนได้นะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมต้องการอันนี้เพิ่มนี่สีฟ้าอันนี้เพิ่มนะมันก็จะมีล็อกตันแค่สิบห้าอันนะครับนะผมพอผมกดตรงนี้โดยใช้เหรียญตรงนี้นะเหรียญนี้มันจะได้ได้จากการเก็บภาระภารกิจเก็บเกี่ยวนะครับผมในแต่ละวันนะฮะจะใช้ทีหนึ่งห้าสิบเหรียญนะฮะเราก็กดเลยปุ๊บมันก็จะคูณไปเลยว่า เราจะได้เท่าไหร่เนี่ยผมคูณเจ็ดเนี่ยผมก็ได้เลยหนึ่งร้อยห้านะครับนี่ ได้ได้มาเลยตรงๆนะฮะ หนึ่งร้อยห้าเนี่ยเป็นร้อยเจ็ดสิบ เอ็ดแล้ว อ่ะผมกดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่านี่ผมเหลืออยู่อีกห้าสิบเหรียญนะผมต้องการมันอีก กดใช้ปุ๊บ ปุ๊บแล้วกดเลย ปุ๊บอันนี้ได้ห้าแล้วก็คูณห้าได้มาเจ็ดสิบห้านะครับ ประมาณนี้นะฮะหรือถ้าใครโชคดี ก็มีโอกาสได้เลยพวก อัมพันแสงอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยแล้วไม่ก็เหรียญเหรียญเหรียญบ้านนะครับผมถ้าใครโชคดีนะฮะ ครับผมมาอย่างที่สองนะครับก็คือแดนมรกตนะฮะหรือฮาดาโกะของเรานี่เองแดนมรกตก็คือการลงดันทั้งหมดทั้งหมดนะครับตอนนี้มันมีแค่สามเฟสนะฮะแค่เราจบเฟสสามได้เราก็จะได้ของรางวัลแล้วนะ ตอนนี้ผมว่าผ่านไปแค่สองเฟสเอง เดี๋ยวไปหาตี้ลงอีกให้ได้สามเฟสแล้วก็ดันนี้เป็นดันรายอาทิตย์นะสามารถมันจะรีมันจะ reset ทุกวันจันทร์นะฮะ ความยากก็จะยากขึ้นเรื่อยๆแล้วแต่ค่าพลังของเรานะ ของรางวัลก็จะเป็นประมาณนี้นะผมฮาดาโกะ สามตัวนะฮะเราจะมาพูดถึงนะแล้วก็ ออร่านะฮะสามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการเน้น stat อะไรนะฮะ แล้วก็ อี พี เอาเอาไว้อัพออร่านะฮะ แล้วก็น้ำมันหอมระเหยนะฮะเอาไว้ ปลดเวลปลดเวลทะลวงเวลอ่าแล้วนี้ก็เอาไว้อัปเกรดนะฮะเอาไว้เก็บอัปเกรดออร่านะฮะ เป็นยังไงเดี๋ยวผมเอาเอาให้ดูนะนี่ผมมาพูดถึงโหมดฮานาโกะนะฮะว่าคืออะไรนะฮะนี่ฮะฮานาโกะก็จะมีทั้งหมดสามตัวนะเห็นไหมเราทำ quest ครั้งแรกเราเขาจะให้เรามาเลยฮะตัวนี้ฮะกระดิ่งลมอ่อนนุ่มนะฮะนี่ฮะตัวนี้นะฮะก็จะ มุ่งเน้นตั้งแต่หลักๆก็คือนะฮะก็คือปัญญาแล้วก็ค่าคล่องแคล่วนะครับอันนี้ผมว่ามองว่าเหมาะกับพวก วิสาสนะครับผมเพราะว่ามันได้ค่าปัญญาที่ค่อนข้างสูงมากๆแล้วก็คล่องแคล่วเอาไว้เป็นเพิ่มความแม่นยำนะครับผม แต่ว่าการอัพเวล ทุกอันนะการอัพเวลในแต่ละเวลต้องใช้ต้องอัพทุกอันให้ตันนะผมจะว่าปลดไปอีกเลเวลหนึ่งได้นะครับผม ต่อมานะเป็นน้องเห็ดเลยน้องเห็ดตัวนี้ก็จะ มุ่งไปที่จิตใจแล้วก็ค่าพลังนะครับก็คือ จิตใจกับพลังก็คือมันจะมันจะได้ค่า ต้านคีแล้วก็ค่าบล็อกนะครับ เนี่ยนะตอนตอนนี้ผมอัพทุกอย่างตันไปแล้วเห็นปะ ปลดเวลผมต้องหาไอ้ขวดสีม่วงๆเนี้ยให้ครบห้าสิบอันถึงจะปลดเวลน้องเป็นเลเวลสองได้ แล้วก็จะปลดเลเวลเนี่ยปลด skill ฟื้นฟูเนี่ยฟื้นฟูเห็ดฟื้นฟูสปอร์หรือเมื่อช่วงที่เรากดอ่ะเราสามารถเด้งเลือดตัวเองได้เลยหกหมื่นเลยครับใน cooldown หกวินะแล้วตัวถัดมาก็เป็นซากุระนะฮะนะฮะตัวนี้ก็จะเน้นไปที่ จิตใจคล่องแคล่วนะครับผม อันนี้ก็ได้อยู่สำหรับสายวิ่งไวใน arena ก็อันนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกัน แล้วแต่เราเลยนะแล้วแล้วไอ้ลูกเต๋าที่ผมบอกก็สามารถเอามาเลือกค่า stat ที่เราต้องการได้ แล้วก็เอามาอัพได้เลยนะฮะ อัปเดตก็คือเหมือนว่าเอาของที่เราเลือกมาเอามาอัปเกรดได้ มันจะเพิ่มเพิ่มไปไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วทุกๆชั่วโมงนะผม เราก็จะได้อันนี้มาด้วย มันจะมันจะให้เราอะไรนะ เราเราสามารถซื้อปลุกปลดได้นะฮะ แต่ละช่องเลย แล้วก็ต่อมาก็เป็นร้านขอบคุณนะ ร้านโปรโมชั่นที่ผมบอกนะฮะที่ว่าทั้งหมดในการเติมอันนี้นะก็ใช้ประมาณ สิบห้าเค หรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ ที่ผมได้ข้อมูลมานะครับผม เพราะว่าผมไม่ได้เติมอยู่แล้วไง ผมก็เลยหาข้อมูลมาให้นะ ผมก็จบแล้วสำหรับการอัปเดตวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับผมว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะผมก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ช่อง orazuwrokศูนย์เอ๋ยด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ขอบคุณมากๆครับ